สรุป 9 นิสัยที่ควรเลิกทำตอนนี้เดี๋ยวนี้จากหนังสือ The 4-hour workweek ข้อ 6 อย่าเสียเวลาเจรจามากเกินไปกับลูกค้าที่สร้างผลกำไรต่ำและต้องการดูแลสูง ไหนใครบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้า บางทีก็ไม่จริงนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีกฎ 80-20 อยู่ กฎ 80-20 ก็คือลองวิเคราะห์ฐานลูกค้าของตัวเองดู เราเนี่ยจะมีลูกค้า 2 แบบ ก็คือ 20% ที่สร้างผลกำไรให้เรา 80% กับลูกค้าอีก 80% ที่สร้างผลกำไรให้เราแค่ 20% และยังจะสร้างปัญหาหรือทำให้เราเสียเวลามากไปซะอีก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเสียเวลาเจรจามากเกินไป อาจจะไปมุ่งเน้นแค่ลูกค้าแค่ 20% ที่สร้างผลกำไรให้เราดีกว่า ข้อ 7 อย่าทำงานมากขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่าง จงจัดลำดับความสำคัญ ก็เหมือนกัน อย่าให้ความสำคัญกับทุกเรื่อง อย่าคิดว่าเราจำเป็นจะต้องทำให้เสร็จทุกเรื่อง ทำให้เสร็จเฉพาะงานที่ด่วนเนาะ บางเรื่องก็สามารถข้ามไปบ้าง ข้อ 8 อย่าพกโทรศัพท์มือถือติดตัวอยู่ตลอดเวลา ข้อ 9 ข้อสุดท้าย อย่าคาดหวังว่างานจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าของความสัมพันธ์ และกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานจะเติมเต็มให้ได้ ข้อนี้ก็คือการเน้นว่างานไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ไม่ใช่ว่าวันหยุดเราก็จะบอกว่าโอเค เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์งานดีกว่า จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือทำงานให้น้อยที่สุดเพื่อให้ได้ผลประสิทธิภาพที่มากที่สุด